อ่ะวูคองวูคองวันนี้เอามาพูดคุยสัมภาษณ์วูคองนิดนึง
ครับ
วันโอ้โหวันนี้ลูกไหนอ่ะน้องลูกไหน
เข่าครับเข่า
เข่า วันนี้ ยกแรกนะ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวเองนะ โอ้โหเข่ายังไงเข่าไงเข้าไปยังไง
ก็จังหวะเข้าในแล้วก็แทงซ้ายครับ
แทงแทงเสียบเข้าไปเลยใช่ปะ เข้าตรงไหน
เข้าข้างๆครับราวนม
โอ้โหเจ้าชายโครงพอดี คิดไหมว่าจะน็อกได้เร็วขนาดนี้
ก็ไม่คิดเท่าไหร่
เหรอ
ครับ
อ๋อเดิมทีวางเกมวางแผนยังไง
ต่อยเรื่อยๆครับระวังหมัดพี่เขาครับ
อ่ะ อ๋อโอ้โหวันนี้คุณพ่อ นะทำ
ดีใจครับทำให้พ่อยิ้มได้
ดีใจมา เออทำให้พ่อยิ้มได้คุณพ่ออะไรเจริญวิทย์
ใช่ครับ
เกียรติบ้านช่องยอดมวยเก่าด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเราจะเจริญรอยตามคุณพ่อยังไงเนี่ย
ก็
ฮะ
อะไรอะไรนะครับ
จะจะเจริญรอยตามคุณพ่อยังไงเป้าหมายอยู่ที่ไหน
ก็ อยากอยากเป็นแชมป์เหมือนพ่อแล้วก็อยากเป็นยอดมวยเหมือนลุงครับ
อ่า อ๋อคุณลุงคือ
เจริญทรัพย์ครับ
เจริญทรัพย์นะ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะสายเลือดสายเลือดดีมากเลย
ครับ
ชนะต่อเนื่องกี่ครั้งแล้วครับ
ตอนนี้ไฟต์ที่สองครับ
ไฟที่สองแล้ว
ครับ
อ้าวบอกเพชรมวยหน่อยอายุเท่าไหร่อายุ
ตอนนี้อายุสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปี
ครับ
จังหวัดไหน อยู่จังหวัดไหน
อะไรนะครับ
จังหวัดไหนจังหวัดไหน
อ๋อจังหวัดปทุมครับ
อ่าบอกพี่น้องชาวปทุมแล้วก็บอกพี่น้องแฟนมวยหน่อย
วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับไฟต์หน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
เอาล่ะครับผมอ่ายินดีด้วยนะวูคองนะฮะอ่าเดี๋ยวไปพูดคุยกับ อ่า ไหนคุณพ่ออยู่ไหน
ไปเรียกพ่อพี่หน่อย ไปเรียกพ่อหน่อย อ๋อพ่อพันมือให้น้องครับ
อ่าเอาเอาเอาโอเค โอเคโอเคเอายินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ